สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ เดินทางมาถึงสิ้นเดือนแล้วนะคะ ดัชนีช่วง สองสาม วันนี้ยังดูเป็น sideway อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเรามองว่าระยะสั้นเนี่ยยังสามารถ trading ในกรอบบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดต่อไปได้นะคะ โดยมีข้อแม้นิดนึงว่าควรระวังทางลงมากกว่า เพราะว่าสัญญาณจากเครื่องมือเนี่ยไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหนึ่งห้าแปดห้า ยืนไม่ได้ถอยมาที่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ แต่ว่าถ้า หนึ่งห้าแปดศูนย์ ยืนไม่ได้ คิดว่าถอยออกมาดูสถานการณ์อย่างจริงจังอีกรอบนึงดีกว่า เพราะว่ามีโอกาสที่จะไหลลงหาแนวรับถัดไปนะคะ ถ้าเราดูเส้นค่าเฉลี่ยด้านล่างเนี่ยจะอยู่ลึกถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะคะ ส่วน Stock View วันนี้ตัวแรกจะเป็นตัว BEAUTY เราจะเห็นว่า BEAUTY นี่ไหลลงมาหลายวันติดกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พยายามทรงตัวอยู่ที่เส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วัน ซึ่งดูแล้วก็ถือว่ายังทำหน้าที่เป็นแนวรับได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยเริ่มทยอยกันฟื้นตัว ทำให้มองว่าตัว BEAUTY เนี่ยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ สามารถลุ้น rebound กันได้โดยที่มองแนวรับประมาณ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ แนวต้าน สิบเอ็ดจุดเจ็ด กับ สิบสอง บาท และ cut loss ที่ สิบบาทเก้าสิบ ค่ะ ถัดมาเป็นตัว MCS นะคะ ตัวนี้ระยะสั้นก็ดีขึ้นตามการกลับมายืนบนเส้นค่าเฉลี่ยที่เรียงตัวกันในขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช่นเดียวกับเครื่องมือที่ทยอยกันส่งสัญญาณซื้อ แนวโน้มก็ฟื้นตัวกลับมาดี แนวรับของ MCS จะอยู่ที่ สิบหกบาทเก้าสิบ ต้าน สิบเจ็ดจุดสี่ กับ สิบเจ็ดจุดเก้า และ cut loss ที่ สิบหกจุดหก ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นโรงพยาบาลวิภาวดีนะคะ ตัวนี้แท่งเทียนฟื้นตัวขึ้นมาด้วย volume ที่เข้ามาอย่างหนาแน่นนะคะ เครื่องมือระยะสั้นกลับมาส่งสัญญาณซื้อในขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังแสดงความมั่นคงแข็งแรงอยู่เหนือทั้ง Signal Line และ Zero Line นะคะ เป็นตัวหนึ่งที่เรามองว่าแนวโน้มค่อนข้างดี รับที่ สามบาทสี่สตางค์นะคะ ต้านประมาณ สามบาทสิบหก ถึง สามบาทยี่สิบ และ cut loss ที่ สามบาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ